บวชฟรี มีทุนการศึกษาแจกให้ รับเพียง 89 รูปเท่านั้น ขอเชิญน้องๆหนูๆอายุ 9-15 ปี ร่วมบวชสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 8 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดพิกุลเงิน ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2566 อบรมโดยพระวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ 31 มีนาคม ภาคบ่าย รายงานตัว พิธีโกนผมนาคเณร 1 เมษายน เวลา 7 นาฬิกา แห่นาค พิธีบรรพชาสามเณร 8 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา รายการแสงเทียนส่องธรรม 9 เมษายน เวลา 12 นาฬิกา พิธีลาสิกขา รับทุนการศึกษาและรับใบประกาศนียบัตร ขอเชิญญาติโยม ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ดังนี้ ผ้าไตรบวชสามเณรชุดละ 500 บาท ทุนการศึกษา 1 ทุน 500 บาท อาหารเช้า มื้อละ 4,000 บาท อาหารกลางวัน มื้อละ 8,000 บาท หรือร่วมบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา สนใจร่วมบุญติดต่อสอบถามโทร 096-195-5411 พระอาจารย์มหาทองพูนธรรมเมธี พระธรรมทูตสายต่างประเทศ มจร เจ้าวาดวัดพิกุลเงิน ยินดีต้อนรับ น้องๆหนูๆทุกคนทุกท่าน ท่านมาเราดีใจ ท่านกลับไปเราคิดถึง
好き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 愛してる。好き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 193。193。